วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ มาเจาะลึกกันครับ คือจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มีแนวคิดที่ว่าแค่เราเปลี่ยนขวดน้ำธรรมดาธรรมดาไปเป็นขวดทองแดง มันจะสามารถเปลี่ยนพลังงานในตัวเราได้เลย
อืม
คำถามก็คือ แนวคิดแบบนี้มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์มารองรับบ้างไหม หรือว่าเป็นแค่ความเชื่อ วันนี้เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ ระดับอนุภาค ไปจนถึงปรัชญาโบราณเลยครับ
ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตัวทองแดงนะคะ เราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจคอนเซปต์หลักที่ข้อมูลนี้พูดถึงก่อน นั่นก็คือคำว่าความยืดหยุ่นทางพลัง หรือ energetic flexibility ค่ะ
ความยืดหยุ่นทางพลัง
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ลองนึกถึงต้นหลิวที่เจอลมพายุ
ครับ
มันจะโอนเอ็นไปตามลมได้แต่ไม่หักโค่นใช่ไหมคะ แต่ตึกที่แข็งๆเนี่ยอาจจะต้านลมจนพังลงมาได้เลย ความยืดหยุ่นทางพลังก็คล้ายๆกันค่ะ คือเป็นความสามารถของสนามพลังงานชีวภาพ หรือ biofield ในร่างกายเรา ที่จะปรับตัวรับแรงสั่นสะเทือนจากสิ่งแวดล้อมได้ โดยไม่สะสมความตึงเครียดเอาไว้
อ๋อ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากเลยครับ คือไม่ใช่การแข็งแกร่งทนทาน แต่เป็นการปรับตัวได้อย่างลื่นไหลเหมือนต้นหลิว
ใช่เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเอกของเรื่องกันเลยดีกว่า ทองแดงตามหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ย มันมีอะไรพิเศษขนาดนั้นครับ ถึงถูกอ้างว่าส่งผลต่อน้ำที่อยู่ในขวดได้ ในเอกสารย้ำเรื่อง Electron Mobility บ่อยมากเลย
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะคำว่า electron mobility สูงในทองแดงเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบนะ มันเหมือนกับทองแดงเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์สำหรับอิเล็กตรอนเลย
ซูเปอร์ไฮเวย์
ใช่ค่ะ อิเล็กตรอนมันสามารถวิ่งได้อย่างอิสระและเร็วมากๆ แทบไม่มีแรงต้านเลย แล้วการเคลื่อนที่ของประจุลบจำนวนมหาศาลนี่แหละ ที่สร้างสนามแม่เหล็กอ่อนๆ แต่มีความไวสูงมากๆ ขึ้นมารอบๆตัวมัน
ครับ
พอเราเอาน้ำไปใส่ไว้ในขวดทองแดงนานๆ ในที่นิ่งๆ มืดๆ นะคะ สนามแม่เหล็กที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นตัวนี้จะค่อยๆ ถ่ายทอดคุณสมบัติของมันลงไปในโครงสร้างของน้ำ
อ๋อ เหมือนกับว่าสนามแม่เหล็กของทองแดงเข้าไปจัดระเบียบโมเลกุลของน้ำใหม่
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นยังไงครับ น้ำที่ถูกจัดระเบียบแล้วมันต่างจากน้ำธรรมดายังไง
ผลก็คือโมเลกุลของน้ำจะเริ่มเรียงตัวกันในรูปแบบที่เอกสารเรียกว่า resonance ที่ปรับได้หรือ tunable resonance
อืม
พูดง่ายๆก็คือ น้ำจะมีโครงสร้างที่พร้อมจะสั่นพ้อง และปรับตัวตามคลื่นความถี่จากภายนอกได้ดีขึ้น ซึ่งลักษณะการจัดเรียงตัวแบบนี้นะคะ มันมีความคล้ายคลึงอย่างน่าทึ่ง กับโครงสร้างของน้ำชนิดพิเศษที่พบในร่างกายเรา
น้ำชนิดพิเศษในร่างกายเรา
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่า EZ water หรือ exclusion zone water
เดี๋ยวครับ EZ water คำนี้ฟังดูเทคนิคมากเลย ช่วยอธิบายให้ง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพน้ำในแก้วทั่วไปนะคะ โมเลกุลน้ำมันจะวิ่งวุ่นไปมาแบบไร้ทิศทางใช่ไหมคะ
ครับ ก็จะสเปะสปะหน่อย
แต่มีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่า น้ำที่อยู่ติดกับผิวเซลล์ในร่างกายเรา มันจะเรียงตัวกันเป็นชั้นๆ อย่างมีระเบียบเหมือนทหารที่เข้าแถวสวนสนามเลยค่ะ
โอ้โ
โครงสร้างแบบนี้ว่า easy water ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของเซลล์มาก ๆ แนวคิดในเอกสารนี้ก็คือ น้ำในขวดทองแดงเนี่ยมันพยายามเลียนแบบโครงสร้างน้ำแบบทหารสวนสนามเนี่ยแหละค่ะ
โอเค พอเห็นภาพเลย จากน้ำที่วิ่งวุ่นกลายเป็นน้ำที่เข้าแถวเป็นระเบียบ ถ้าเรายอมรับตามแนวคิดนี้ว่าน้ำมันเปลี่ยนโครงสร้างไปแล้วจริง ๆ คำถามที่ใหญ่กว่าก็คือ แล้วไงต่อครับ ร่างกายเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำนี้มันพิเศษกว่าเดิมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
คือพอดื่มเข้าไปแล้ว มันจะไปทำอะไรที่ต่างจากน้ำธรรมดา
พอเราดื่มน้ำที่มีโครงสร้างแบบทหารสวนสนามนี้เข้าไปนะคะ มันจะส่งต่อคุณสมบัติความยืดหยุ่นนี้ไปทั่วระบบของเหลวในร่างกายเราเลย แล้วผลที่ตามมาในระดับเซลล์ก็คือ มันจะไปเสริมความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง
เดี๋ยวสิครับ นี่กำลังจะบอกว่าแค่ดื่มน้ำจากขวดทองแดง จะทำให้ผนังเซลล์เราแข็งแรงขึ้นเหมือนมีเกราะกันเคลื่อนส่วนตัวเลยเหรอครับ
<laughs> ฟังดูเหลือเชื่อเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ ฟังดูน่าทึ่ง แต่ในเอกสารเขามีคำอธิบายทางชีวเคมีมารองรับนะคะ คือทองแดงเนี่ยเป็น cofactor หรือตัวช่วยทำงานที่จำเป็นของเอนไซม์หลายชนิด ที่ร่างกายใช้สร้างฟอสโฟลิปิดคุณภาพสูง
ฟอสโฟลิปิดที่เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์
ถูกต้องค่ะ แล้วเยื่อหุ้มเซลล์ที่แข็งแรงและยืดหยุ่น ก็เหมือนกับฉนวนไฟฟ้าชั้นดีเลย มันจะทนทานต่อแรงดันไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันได้ดีขึ้น ไม่ช็อตหรือเสียสมดุลง่ายๆ เมื่อเจอกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือแม้แต่คลื่นอารมณ์รุนแรงจากคนรอบข้าง
แปลว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพ แต่ลามไปถึงการรับมือกับพลังงานจากคนอื่นด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ หลักการที่เขาพูดถึงมันเหมือนกับร่างกายเรากลายเป็นฟองน้ำคือซัดพลังงานเข้ามา
ฟองน้ำ
หรือรับแล้วก็ปรับให้เป็นกลาง คือปรับ จากนั้นก็ปล่อยออกไป คือปล่อย โดยไม่เก็บของเสียหรือความตึงเครียดไว้กับตัวเลย
รับ ปรับ ปล่อย
นี่คือหัวใจของความยืดหยุ่นทางพลังที่พูดถึงตอนแรกเลยค่ะ
ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับผมเลย ไม่ใช่แค่เรื่องโครงสร้างน้ำแต่ไปถึงระดับความถี่ด้วย ในเอกสารระบุว่า ทองแดงมีความถี่ธรรมชาติอยู่ในย่านที่เรียกว่า คลื่นประสานชีวิต หรือ coherence band ซึ่งอยู่ในช่วง 8 Hz ถึง 32 Hz ย่านความถี่นี้มันพิเศษยังไงครับ
จุดที่พลิกผันของเรื่องนี้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ย่านความถี่ 8 ถึง 32 เฮิรตซ์ไม่ใช่ย่านความถี่ธรรมดา แต่มันเป็นย่านเดียวกับคลื่นสมองของเราในสภาวะต่าง
คลื่นสมองเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ ตั้งแต่สภาวะผ่อนคลายแต่ตื่นตัว หรือคลื่นอัลฟา ไปจนถึงสภาวะที่ใช้สมาธิจดจ่อ คือคลื่นเบต้า และที่สำคัญที่สุดนะคะ มันยังเป็นย่านความถี่เดียวกับจังหวะการแปรผันของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือ heart rate variability ด้วยค่ะ
หู แปลว่าประเด็นสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องคุณสมบัติทางเคมีของทองแดง แต่คือการที่มันสั่นในจังหวะเดียวกับโหมดผ่อนคลายและมีสมาธิของร่างกายเราโดยธรรมชาติ
ถูกต้องค่ะ
เหมือนมีเครื่องตั้งสายเสียงที่คอยจูนให้เรากลับสู่สมดุลอยู่ตลอดเวลา
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และมันนำไปสู่ปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า entrainment
entrainment ผมเคยได้ยินคำนี้ ช่วยขยายความด้วยตัวอย่างง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ ปรากฏการณ์ entrainment นี่เจอง่ายมากในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ลองนึกถึงนาฬิกาลูกตุ้มหลาย ๆ เรือนที่วางอยู่บนผนังเดียวกัน
ครับ
ตอนแรกมันอาจจะแกว่งไม่พร้อมกัน แต่ทิ้งไว้สักพักนะคะ มันจะค่อยๆ ปรับจังหวะจนแกว่งพร้อมกันเป๊ะเลย
อ๋อ
แนวคิดนี้ก็คือ น้ำทองแดงทำหน้าที่เหมือนนาฬิกาเรือนใหญ่ ที่เข้าไปจูนให้นาฬิกาเรือนอื่น ๆ ในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นคลื่นสมอง จังหวะหัวใจ หรือจังหวะการหายใจ ให้กลับมาเดินตรงกันอย่างสอดประสานอีกครั้ง
โอเค ขอเบรกความคิดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเดินทางจากเรื่องอิเล็กตรอนของทองแดง มาสู่โครงสร้างน้ำที่เปลี่ยนไปเหมือนทหารสวนสนาม
ค่ะ
จนถึงเยื่อหุ้มเซลล์ที่แข็งแรงเหมือนฟองน้ำ และตอนนี้ทุกอย่างในร่างกายก็กำลังจะถูกปรับจูนให้เข้าจังหวะเหมือนนาฬิกา ทั้งหมดนี้มันเชื่อมกันเป็นลูกโซ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นตรรกะที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่ระดับควอนตัมไปจนถึงระบบใหญ่ของร่างกายเลย และมันยังสามารถเชื่อมต่อไปถึงภูมิปัญญาโบราณได้ด้วย
ผมไม่เคยนึกเลยว่า แนวคิดเรื่องหยินหยาง จะถูกเอามาอธิบายด้วยฟิสิกส์ของโลหะได้ ในเอกสารเขาขยายความจุดเชื่อมโยงนี้ว่ายังไงครับ ว่าทองแดงมันไป balance พลังร้อนเย็นที่ว่านี้ได้ยังไง
ในมุมมองของศาสตร์ตะวันออกนะคะ ความเครียดเรื้อรัง ความคิดฟุ้งซ่าน มันทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าการแข็งตัวของพลังหยาง
พลังหยางแข็งตัว
ใช่ค่ะ คือมีพลังงานที่ร้อน แข็ง กระด้าง และไม่ยืดหยุ่นสะสมอยู่มากเกินไปในร่างกาย เอกสารอธิบายว่า คุณสมบัติการนำไฟฟ้าและความลื่นไหลของพลังงานจากทองแดงจะเข้าไปช่วยละลายการแข็งตัวของพลังหยางนี้ ในขณะเดียวกันก็เปิดทางให้พลังหยิน ซึ่งมีลักษณะนุ่มนวล เย็น และไหลเวียนสามารถเคลื่อนที่ไปหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายได้สะดวกขึ้น
ก็คือไม่ได้ไปเพิ่มพลังเย็นหรือลดพลังร้อน แต่ไปสร้างสภาวะที่ทำให้ทั้งสองพลังงานไหลเวียนแลกเปลี่ยนกันได้ดีขึ้น
ถูกเพ่งเลยค่ะ มันคือการสร้าง Dynamic Balance หรือสมดุลที่ไม่หยุดนิ่ง
อืม
ไม่ใช่สภาวะที่ทุกอย่างนิ่งเฉย แต่เป็นสภาวะที่ทุกอย่างไหลเวียนอย่างกลมกลืน ซึ่งเป็นหัวใจของสุขภาพที่ดีเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่สังเกตได้ตามที่เอกสารอ้างคือ จะรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้ไวขึ้น แต่ไม่หงุดหงิดง่าย
ครับ
มีสมาธิแน่วแน่ แต่ไม่เครียด แล้วทั้งหมดเนี้ยก็ส่งผลต่อสนามพลังงานรอบตัวเราที่บางคนเรียกว่าออร่าด้วย
แล้วมันส่งผลยังไงกับออร่าครับ
เมื่อพลังงานภายในร่างกายมีความยืดหยุ่นและสมดุล สนามแม่เหล็กรอบตัว aura field ก็จะมีความมั่นคงและสมมาตรมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ในข้อมูลมีการอ้างถึงนักวัดพลังงานที่พบว่าผู้ที่ใช้น้ำทองแดงสม่ำเสมอ จะมีการขยายตัวของสนามแม่เหล็กรอบหัวใจและสมองในลักษณะที่สมมาตร ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าพลังงานในระบบทั้งหมดกำลังทำงานร่วมกันอย่างกลมเกลียว
ในข้อมูลที่เราได้รับมามีการพูดถึงผลิตภัณฑ์เฉพาะทางชิ้นหนึ่ง ที่ชื่อว่า Orgononics Copper Vessel ด้วย
ใช่ค่ะ
ตามที่แหล่งข้อมูลระบุไว้ นอกจากจะเป็นทองแดงแล้ว มันมีลูกเล่นอะไรที่ต่างจากขวดทองแดงทั่วไปบ้างครับ
ขวดน้ำออร์กานอนิกที่กล่าวถึงในเอกสาร ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องมือที่เฉพาะทางยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ประเด็นแรกคือกระบวนการที่เขาเรียกว่า การบ่มน้ำในความมืดสนิท
การบ่มน้ำในความมืด
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสภาวะที่นิ่งและปลอดจากคลื่นแสงรบกวนโดยสิ้นเชิง ตามข้อมูลอ้างว่า สภาวะนี้จะช่วยให้โมเลกุลของน้ำเปลี่ยนโครงสร้างไปสู่ระดับที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น
และอีกอย่างที่ดูจะเป็นจุดขายสำคัญคือฝาขวด ที่เรียกว่าออร์โกไนต์ความหนาแน่นสูง ออร์โกไนต์นี่มันคืออะไร แล้วมันทำอะไรได้ครับ
ออกอไนท์หรือบางทีก็เชื่อมโยงกับ Rife Frequency เนี่ย เป็นเรื่องที่ลึกลงไปในศาสตร์พลังงานทางเลือกเลยค่ะ แต่ถ้าจะสรุปง่ายๆ ตามที่เอกสารอธิบายนะ ฝาขวดที่ว่านี้ทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศที่ตั้งโปรแกรมได้
เสาอากาศที่ตั้งโปรแกรมได้
ใช่ค่ะ มันถูกออกแบบมาเพื่อเก็บและถ่ายทอดคลื่นความถี่เฉพาะที่ผู้ใช้ต้องการลงไปในน้ำได้ โดยอาจจะใช้คลื่นความถี่บำบัดที่เรียกว่า Rife Frequency หรือแม้กระทั่งเลือกชนิดของคริสตัลที่ใส่เข้าไปในตัวออร์กาไนต์เพื่อปรับจูนคุณสมบัติของพลังงานให้ตรงตามความต้องการมากขึ้น
เป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากครับ ระหว่างวัสดุศาสตร์ ฟิสิกส์คลื่นความถี่ และศาสตร์พลังงานทางเลือก เอาละครับ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ แล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเราครับ
ถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ แนวคิดหลักที่เอกสารนี้นำเสนอก็คือ คุณสมบัติทางฟิสิกส์เฉพาะตัวของทองแดง โดยเฉพาะความคล่องตัวของอิเล็กตรอน ถูกอ้างว่าสามารถเหนี่ยวนำให้โครงสร้างโมเลกุลของน้ำเปลี่ยนแปลงไปทำให้น้ำมีคุณสมบัติที่พร้อมจะสั่นพ้องและปรับตัวได้ดีขึ้น และเมื่อน้ำที่มีโครงสร้างพิเศษนี้เข้าสู่ร่างกาย มันก็จะไปเสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นทางพลัง ในทุกระดับตั้งแต่เยื่อหุ้มเซลล์ไปจนถึงสนามพลังงานชีวภาพโดยรวม
สรุปก็คือ หัวใจของแนวคิดนี้คือการใช้คุณสมบัติของทองแดงเป็นเหมือนส้อมเสียง เพื่อช่วยเตือนให้ระบบต่างๆ ในร่างกายของเรากลับมาสั่นในจังหวะที่เป็นธรรมชาติ และสมดุลของตัวเองอีกครั้ง เพื่อสร้างสิ่งที่อาจเรียกว่าภูมิคุ้มกันทางพลังงานนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ และเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า
ครับ
หากโครงสร้างของน้ำที่เราดื่ม ซึ่งเป็นส่วนประกอบกว่า 70%ของร่างกาย สามารถส่งผลต่อสภาวะการสั่นสะเทือนของเราได้อย่างลึกซึ้งถึงเพียงนี้แล้ว ยังมีปัจจัยแวดล้อมที่ละเอียดอ่อนอื่น ๆ อีกหรือไม่ ที่อาจกำลังปรับจูนสุขภาพเชิงพลังงานของเราอยู่ทุกขณะ โดยที่เราอาจไม่เคยตระหนักถึงมันเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เราได้ยิน แสงที่เรามองเห็น หรือแม้แต่ความคิดและอารมณ์ของผู้คนรอบข้าง ปัจจัยเหล่านี้อาจมีอิทธิพลต่อความสมดุลของเรา มากกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมาก็เป็นได้